ครับวันนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับ เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ระดับชั้นม.4 แบบฝึกหัด 4.3.2 วงเล็บ 1 จากกราฟที่กำหนดให้จงหาโดเมนและเรนจ์ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุด กราฟที่กำหนดให้ โดเมนคือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง เรนจ์เท่ากับ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับ 0 จุดต่ำสุดคือ x เท่า คือจุด -4 0 ค่าต่ำสุดคือค่า y เท่ากับ 0 ข้อต่อไป จากกราฟที่กำหนดให้โดเมนเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R เรนจ์คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับ -4 จุดต่ำสุดคือ -3 -4 ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับ -4 จากกราฟที่กำหนดให้โดเมนเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R เรนจ์เท่ากับ y โดยที่ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 จุดสูงสุดคือ x เท่ากับ -3 y เท่ากับ 2 ค่าสูงสุดคือค่า y เท่ากับ 2 จากกราฟที่กำหนดให้ โดเมนเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R เรนจ์เท่ากับ y โดยที่ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ -3 จุดสูงสุดคือ -1 -3 ค่าสูงสุดคือ y เท่ากับ -3 จากกราฟที่กำหนดให้โดเมนเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R เรนจ์คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับ -1 จุดต่ำสุดคือ 2 -1 ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับ -1 จากสมการที่กำหนดให้ a เท่ากับ 1 s เท่ากับ 4 k เท่ากับ -1 เขียนกราฟ โดเมนเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R เรนจ์คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับ -1 จุดต่ำสุดคือ 4 -1 ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับ -1 จุดตัดบนแกน x คือ 3 กับ 5 จากสมการที่กำหนดให้ a เท่ากับ1 h เท่ากับ1 k เท่ากับลบ5เขียนกราฟ โดเมนเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R range คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ5จุดต่ำสุดคือ x เป็น 1 y เป็นลบ5ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ5จุดตัดบนแกน x 1 ลบรากที่2ของ5และ1บวกรากที่2ของ5จากสมการได้ค่า h ค่า k สามารถเขียนกราฟได้ โดเมนคือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R range คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ3จุดต่ำสุดคือลบ4ลบ3ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ3จุดตัดบนแกน x คือลบ4บวกรูท3และลบ4ลบรูท3จากสมการที่กำหนดให้เขียนกราฟ โดเมนเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R range คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับ2จุดต่ำสุดคือลบ1 2ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ y เท่ากับ2ไม่มีจุดตัดบนแกน x จากสมการสามารถเขียนกราฟได้ โดเมนคือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R range คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ6จุดต่ำสุดคือ2ลบ6ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ6จุดตัดบนแกน x คือ2ลบรูท2และ2บวกรูท2จากสมการที่กำหนดให้เขียนกราฟ โดเมนคือจำนวนจริงนะครับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R range คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ5ส่วน4จุดต่ำสุดคือ1ส่วน2ลบ5ส่วน4ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ5ส่วน4จุดตัดบนแกน x 1ลบรูท5ส่วน2และ1บวกรูท5ส่วน2จากสมการเขียนกราฟ โดเมนคือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ R range คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ11จุดต่ำสุดคือ2ลบ11ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ11จุดตัดบนแกน x คือ2ลบรูท11และ2บวกรูท11 จาก สมการที่กำหนดให้เขียนกราฟ โดเมนคือ x โดย x เป็นสมาชิกของ R y range คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับ 4 จุดต่ำสุดคือ x เป็น 1 y เป็น 4 ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ11โทษครับ ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับ 4 จุดตัดบนแกน x ไม่มี จากฟังก์ชัน y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x ลบ8จงหาจุดตัดบนแกน x จงหาจุดต่ำสุด และค่าต่ำสุดนะครับ y เท่ากับ x ลบ4 x บวก2นี่คือการแยกตัวประกอบ แล้วก็หาจุดตัดบนแกน x x 1เท่ากับลบ2 x 2เท่ากับ4 y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x ลบ8 y เท่ากับ x ลบ1ยกกำลัง2ลบ9 h คือ 1 k คือลบ9เขียนกราฟก็จะได้จุดตัดบนแกน x อยู่ 2 จุด จุดต่ำสุดก็คือ x เป็น 1 y เป็นลบ9ค่าต่ำสุดคือ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ9จงหาคำตอบของสมการโดยใช้กราฟนะเราก็หาจุดต่ำสุดจาก สิ่งที่กำหนดมาให้ นะครับ x ลบ3 x ลบ6เท่ากับ0ก็จะได้ x เท่ากับ3และ6เป็นจุดตัดบนแกน x จาก x ลบ6 x บวก4เท่ากับ0 y เท่ากับ x ลบ6 x บวก4แทนค่า x เท่ากับ6และลบ4ก็คือจุดตัดบนแกน x ทั้งสองค่านะครับ ก็จะเป็นคำตอบของสมการ ข้อต่อไป x 5ลบ x ก็หาคำตอบของสมการนะครับ y เท่ากับ x 5ลบ x x ก็จะมีค่าเท่ากับ0แล้วก็ x ก็มีค่าเท่ากับ5ก็คือจุดตัดบนแกน x นั่นเอง0กับ5 x กำลัง2บวก2เท่ากับ0ให้ y เท่ากับ x กำลัง2บวก2ก็เขียนกราฟได้ดังที่เราเห็นนะครับ ไม่มีคำตอบเนื่องจากไม่มีจุดตัดบนแกน x จากสมการที่กำหนดให้ จัดรูปสมการแล้วเขียนกราฟนะครับ เขียนกราฟไม่มีจุดตัดก็แสดงว่าไม่มีคำตอบนั่นเอง จากสมการที่กำหนดให้ เราก็ใช้สูตรนะครับโดยอาศัย y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c หาค่าของ x โดยการใช้สูตรก็จะได้อยู่2คำตอบก็สามารถเขียนกราฟได้ มีจุดตัดบนแกน x อยู่2จุด ข้อที่7นะครับกำหนดให้ จัดรูปสมการเขียนกราฟก็มีจุดตัดบนแกน x อยู่1จุดนะครับ x เท่ากับลบ1 จากสมการจัดรูป ให้อยู่ในรูปที่สามารถทราบว่าจุดตัดบนแกน x คือเท่าไหร่นะครับ ก็คือ x ลบ5ก็คือ 5 x บวก3ก็คือลบ3คือจุดตัดบนแกน x เป็นคำตอบของสมการนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปเป็นการแก้อสมการโดยการใช้กราฟ x กำลัง2น้อยกว่า9 x กำลัง2ลบ9น้อยกว่า0ให้ x กำลัง2ลบ9เท่ากับ0แยกตัวประกอบเป็น x บวก3 x ลบ3เท่ากับ0หาจุดตัดบนแกน x คือลบ3กับ3ให้ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ9เขียนกราฟ ก็จะมีจุดตัดอยู่ที่2จุดคือ x เป็นลบ3กับ x เป็น3เมื่อ y น้อยกว่า0ก็แสดงว่าค่า x ต้องมากกว่าลบ3และ x ต้องน้อยกว่า3เป็นคำตอบของอสมการ ข้อที่2การแก้อสมการโดยใช้กราฟนะจากลบ x ลบ3วงเล็บ x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0กำหนดให้ y เท่ากับลบ x ลบ3 x บวก2แล้วนำไปเขียนกราฟจุดตัดก็จะได้ลบ2กับ3กราฟจะคว่ำจุดวกกลับอยู่ทางด้านบนนะครับค่าของ x ที่น้อยกว่า0ก็คืออยู่ในช่วงของ x ที่น้อยกว่าลบ2หรือ x จะมากกว่าหรือเท่ากับ3การแก้อสมการจากกราฟลบ x กำลัง2บวก x บวก2มากกว่าหรือเท่ากับ0ให้ y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก x บวก2เมื่อ y เท่ากับ0ลบ x กำลัง2บวก x บวก2เท่ากับ0ทีนี้ x กำลัง2ลบ x ลบ2เท่ากับ0แยกตัวประกอบ ก็จะได้ x ลบ2 x บวก1ก็จะได้จุดตัดบนแกน x อยู่2จุดก็คือ x เป็นลบ1และ x เป็น2เราก็พิจารณาจากกราฟก็สามารถหาคำตอบได้ว่า x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ1และ x จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ2เป็นคำตอบของอสมการจากการสังเกตกราฟ